สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวค่าไฟกันนะครับ มาแล้วนะครับ คนจดมิเตอร์ของการไฟฟ้า วันนี้มาจดมิเตอร์ที่ร้านกาแฟแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ค่าไฟเดือนนี้จะพุ่ง หรือจะร่วงนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ได้ใบบิลไฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเดือนที่แล้ว เราจ่ายค่าไฟไป พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ จะเป็นร้านกาแฟนะครับ เดือนนี้ขึ้นมา สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท โอ้โห กระฉูดมาก ขึ้นประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับผม สองร้อย สองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แล้วมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้เสียไปที่ หนึ่งพันสามสิบหก บาทนะครับ ของเดือนที่แล้วนะครับ มาลุ้นเดือนนี้กันครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่เอา จาก พันสามสิบหก เป็น สองพันเอ็ด ขึ้นเกือบ หนึ่งพัน บาท โห เก้าร้อย โอ้ย ขายของก็สิบ่ได้มาหาจ่ายแต่ค่าไฟติพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ จากพัน จากพันหนึ่งขึ้นเป็นสองพัน แม่น ห่วย บ่แม่นตั่วนี่ ขึ้นตั้งพันเอ็ดพู้นตั่วนี่ โอ้ย หาขายของได้ หาเงินได้สิจ่ายแต่ค่าไฟล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ค่าไฟสองห้อง สี่พัน สี่พันสอง จังบ่บัดเนี่ย